สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกมที่เรารักนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นปืน EVL K2 นะครับผมปืนนี้นะครับผมข้อดีคือลั่นกระสุนโคตรเร็วนะครับผมข้อเสียก็คือเล็งกล้องยิงไม่ตรงเป้านะครับผมอันนี้คือมาเล่นกับเพื่อนๆในแคนนะครับผมมีมา2คนนะครับผมก็จะมีเอ็มบัปเป้แล้วก็โคนิจิวะนะครับผมวันนี้ on กันแค่2คนนะครับผมก็จะเล่นห้องนี้กับเพื่อนๆในแคนนะผมเล่นด่านเวเนเซียนะผมด่านประจำนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปในเกมเลยละกันนะครับผมเพื่อนมา พอเข้ามาในเกมแล้วก็จะโยนระเบิดควันไปแบบนั้นแหละครับผมโยนแสงไป แล้วก็จะรอระเบิดหมดก่อนละกันนะครับผม ผมชอบนะผมชอบมีดนี้นะมันควงแบบโคตรดีเลยมันเท่ดีครับผม ของมันต้องมีนะครับผมก็เลยซื้อมาครับผม บอกเลยว่าปืน K2 นี่คือแบบลั่นกระสุนโคตรเร็วนะเดี๋ยวก็จะมีแบบว่าร้องโปนะผมอ้าวได้ระเบิด1ตัวครับผมไประเบิดทำชิ่งเหมือนเดิมนะผมเพื่อนๆ จัดไป แล้วก็วิ่งไปครับผม โอ้โหโดนแสงครับผมเรียบร้อยเลย เอาด้านหน้าหนูมาอย่างนี้ครับผมเก็บไป1สิครับผมเพื่อนๆนะได้2ตัวนะผมบอกเลยปีนี้ผมได้2ตัวนะ มันลั่นกระสุนเร็วมากนะครับผมเพื่อนปืนแบบโคตรเลยโคตรดีครับผมปืนนี้ บอกเลยคือหลายๆคนต้องมาลองเล่นดูนะผมก็บอกเลยว่าดีมากนะครับผม โยนระเบิดไปครับผม ก็รอได้ไหมไม่มีนะ จะรอช้าๆดึงช้ากันก่อนนะ ด้านซ้ายมือยังไงโอ้โหเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมผมเล็งกล้องยิงคือแทบจะไม่โดนเฮ้ยปลายกระบอกปืนโผล่เพื่อนไม่เนียนเลย แอบตรงนี้มันไม่ค่อยดีนะครับผมเพื่อนปืนโผล่เฮ้ยยิงเพื่อนผมหัวแตกว่ะข้างหน้าเก็บไปหนึ่งครับผม เลือดผมยังอยู่100อยู่เลยนะครับผมกระสุนเหลือ21นัดนะก็ยิงได้นะผมแต่ว่าใส่ดีกว่านะครับผมมาเดี๋ยวผมจะเปิดให้นะครับผมเอ้าโดดมาจริงว่ะโอ้โหไม่ตายได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โหเพื่อน แต่เพื่อนซ้อนดีนะครับผมไม่เป็นไรครับผมได้ AP อยู่นะ ปาระเบิดควันเหมือนเดิมปาไปแบบนั้นล่ะครับผมก็บุกยาวมานะครับผมเพื่อน เฮ้ยเพื่อนผมโดนแล้วว่ะ เดี๋ยวก็จะหาแล้วกันเหลือตัวเดียวนะครับผมเพื่อนอยู่ไหนครับ อยู่สั้นนะครับผมเพื่อนบอกว่าอยู่สั้นนะผม เอา แบบทะลุมาอย่างนี้สิครับผมตัวศูนย์บาทเนี่ยผมโคตรชอบเลยนะ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะเมื่อกี้ตัวแดงๆอยู่เหลี่ยมเมื่อกี้อยู่ตรงแยกนะครับผม เดี๋ยวจะให้เพื่อนไปแล้วกันเอ้าเข้าวงเลยครับผมเรียบร้อย ว่าจะแบบมายิงกันหน่อยนะผม เอาใหม่ครับผมปาระเบิดควันไปเหมือนเดิมปาไปแบบนั้นแหละแล้วก็บุกยาวเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนพาทำชิ่งไปนะครับผมได้แน่นอน 100% นะครับผมแต่ว่ารอบนี้ไม่ได้นะ <laughs> เฮ้ยระเบิด โอ้เลือดเหลือ64ครับผมโดดใส่เลยละกันครับผมโอ้แต่งเต็มแล้วครับผมบอกเลยปืนผมมันแรง คือลั่นกระสุนเร็วๆนี่แบบเดี๋ยวเขาจะร้องนะเพื่อนๆเดี๋ยว คือไปเล่นบ่อยๆผมโดนร้องเพราะว่าปืนนี้นะบางคนผมก็ยังงงนะได้อันดับหนึ่งแล้วก็เล่นปืนที่ไม่ใช่ปืน FN เนี่ย ถ้าเราได้อันดับหนึ่งนะครับผมจะโดนร้องโปนะครับผมงงชิบหายเลยนะ ครับผมมามงนะครับผมเพื่อนๆเอาอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับผมกำลังพูดเลยกำลังโม้สรรพคุณปืนเลยนะครับ ก็โยนระเบิดควันไปเหมือนเดิมนะครับผมก็จะวิ่งมา อ้อมกันหน่อยนะผมก็จะไปเหมือนเดิมครับผม มาถึงโมงแล้วนะ ด้านซ้ายมือเฮ้ย AA ว่ะเพื่อนโอ้โหของจริงว่ะ เอาเก็บ2ครับผมเลือดเหลือ26อีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เหลือผมกับในทีม1คนนะ อ้าวชนะไปนะครับผมอ้าวก็ยังได้ที่1แบบฟุกๆเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะมีแบบร้องโปรมาอีกนะครับ ประจำนะครับผมใครเล่นกับผมก็จะดูว่าถ้าผมได้อันดับหนึ่งคือจะร้องโปรกันเลยนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรนะครับผม คือบางคนโดนโปรยิงเยอะจนหลอนนะเอาเพื่อนเอาเพื่อนโอ้โหดูเพื่อนดู ยิงไม่โดนเลยครับผม ไม่โดนเลยกระสุนไปไหนก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าปืนนี้มันก็ต้องนั่งยิงนะสำหรับผมนะผมไปโดดยิงส่วนมากผมจะติดกระโดดยิงนะปืนนะผม AK ก็เหมือนกันนะผมก็ได้บอกไปหลายๆคลิปอยู่นะว่าต้องแบบเล่น AK ต้องแบบนั่งยิงนะแต่สำหรับผมบางครั้งที่มันแบบลนๆอ่ะผมจะ โดดยิงนะผมอ่ะโดนโยนระเบิดไปหน่อยครับผมเผื่อได้ครับผม เอาอีกสักลูกหน่อยแล้วกัน โยนไปย้อยๆนะครับผมเพื่อนๆดูครับผม ไม่มีผมเอาบุกมาอย่างนี้ชุดเต็มๆผมชอบ มาอีกดิเอาพกหน่อยละกันมาวิ่งมาเรียบร้อยเก็บไปหนึ่งครับผมตัวที่สอง โอ้โหมันโดนเต็มๆนะเพื่อนแต่ไม่ตายได้ยังไงวะเนี่ยผมงงเลย โยนระเบิดฆ่าเวลาเหมือนเดิมนะผมแล้วก็จะระเบิดไปหน้าโมงนะผมเพื่อนๆดูได้ไหม เรียบร้อยเห็นไหมเพื่อน โยนระเบิดมุมเดิมมันก็ได้นะเอามีวิ่งมาดิเก็บไปหนึ่งครับผมตัวเต็มๆนะครับผมอ้าวตัวเลือกตัวเสือกอะไรเนี่ย คือคนนี้ผมก็เห็นเล่นบ่อยนะเล่นดีนะผม ตัวละครตัวนี้นะ คือใครที่เล่นบ่อยๆเห็นประจำก็ผมก็รู้นะว่าใครเล่นเก่งไม่เก่งนะผม นะมานี่ เราก็จะบุกผ่านกันหน่อยนะครับผมเพื่อน อันนี้ก็คือแบบเพื่อนนะเนี่ยเพื่อนในทีมนะ ไปครับผมเดี๋ยวผมบุกเลยละกันนะไปด้านขวานะครับผม โดดมาดิเพื่อนโดดมา โอ้เดินมาอย่างนี้ เพื่อนน่าจะให้เขาโดดมาหน่อยครับผมได้หนึ่งตัวอยู่นะ มีตัววิ่งไปไหนครับผม ผมก็จะวิ่งกลับมาผ่านนะให้เพื่อนผมโดนยิงอยู่ผ่านนะ ผมก็จะแอบเนาะเผื่อเขาวิ่งผ่านมานะผมเพื่อน เหลือตัวเดียวครับผมเอ้าตกใจนะผมเพื่อน หันกลับมานึกว่าทีมตัวเองยิงดีนะ ยิงเขาโดนอยู่แต่ไม่ตายครับผมเขาแต่งตัวถึกนะเพื่อนเห็นไหมนะ แสดงว่าถ้าแสงมาแสดงว่าเขาวิ่งมานะผมเพื่อน นี่เห็นไหมจริงๆด้วยครับผม ถ้าเขาโยนแสงมาก็แสดงว่าเขามานะครับผม โดดมาดูครับผมมาดิโอ้โหหัวแตกเลยครับผมเพื่อนๆ เอาใหม่เลยแบบนี้ ก็จะโยนระเบิดสูตรเหมือนเดิมนะครับผมย้อยๆไปหน้าโมงนะเพื่อนๆเช็คมาดิเห็นไหม เขาก็จะโดดดูอย่างนี้แหละเพื่อนเราก็โยนระเบิดไปเช็คเหมือนเดิม เนี่ยแหละครับผม ลองไปฝึกโยนดูได้นะ ระเบิด3ลูกมีค่านะครับผมโยนดีๆนะครับผมเพื่อนเนี่ยโยนไปเดี๋ยวถ้าเขาโดดออกมาอีกก็จะได้นะครับผมเพื่อนแต่ลูกนี้คือเงียบ เอาเพื่อนตายอยู่ยาวนะครับผมก็จะวิ่งมาสอนเฮ้ย2ตัวเพื่อนโอ้โหยิงก่อนใครบอกว่าได้เปรียบดูเอานะครับผมเพื่อน ฝั่งผมได้9แล้วนะ โยนระเบิดควันไปครับผมแล้วก็ผมจะเช็คโมงให้เพื่อนนะ วิ่งกลับมาโยนระเบิดสูตรเหมือนเดิมนะผมเพื่อนๆโยนไปย้อยๆไปนะครับผมเผื่อได้ ไม่มีใครมาเลยครับผม ข้างหน้ามาดีเก็บไปหนึ่งครับผมเก็บไปสองครับผมสามได้ไหมตัวที่สาม ตัวที่สามมาเพื่อนเร็วตัวที่สามครับผมเรียบร้อย วิ่งหนีนะทีนี้ครับผมเพื่อนๆ เอามาเจอข้างหน้าผมมา ดีนะที่เขาวิ่งเข้าวงนะผมอุตส่าห์ผม save เลยนะเมื่อกี้เนี่ย คือแบบว่าผมจะให้เขาวิ่งเข้าวงไหมครับผมมาเจอข้างหน้าอีกดีนะที่เขาไม่ถือปืน มา ผมก็จะโยนระเบิดสูตรเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเดี่ยมนี้โยนย้อยๆไปนะครับผมเดี๋ยวเขาก็จะวิ่งมาชนระเบิดผมเอง มีไหมเงียบกริบเลยครับผม ยาวมาเพื่อนมาเร็ว มาซ้อนกันนี่ไงข้างหน้าแอบอะไรเพื่อนโดนแสงหรอเก็บไป2ครับผมบอกเลยลั่นกระสุนโคตรเร็วปืนกระบอกนี้นะผมอยากให้ดูขำๆนะครับ